สวัสดีครับ ผมกับช่องโบราณท่านว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคม 2568 ชาวราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟที่มีพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว สัญลักษณ์คือตัวแทนของพลัง แสงสว่าง และอำนาจทางธรรมชาติ ส่งผลให้ผู้ที่เกิดในราศีนี้มีความเป็นผู้นำสูง มีพลังในการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ และมักได้รับการยอมรับจากสังคม คนราศีสิงห์มีบุคลิกที่โดดเด่น มั่นใจ กล้าแสดงออก และชอบเป็นจุดศูนย์กลาง ไม่ว่าจะในวงสังคมหรือที่ทำงาน เป็นคนที่มักได้รับความสนใจอย่างง่ายดาย ทั้งจากบุคลิกที่มีพลังดึงดูดและความจริงใจในตัวเอง แม้บางครั้งอาจดูเจ้าชู้ เพราะรักอิสระและชอบความสนุก แต่ในความเป็นจริงแล้ว เป็นคนที่ทุ่มเทในความรักและความสัมพันธ์มาก เดือนตุลาคมนี้นับเป็นเดือนสำคัญ เพราะมีการเคลื่อนย้ายของดวงดาวหลายดวง ที่จะส่งผลต่อชาวราศีสิงห์โดยตรง ไม่ว่าจะเป็น พระจันทร์เต็มดวง ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวมฤตยู และดาวเกตุ แต่ละดวงจะมีบทบาททั้งด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ หากคุณเข้าใจพลังของดาวเหล่านี้ และปรับตัวได้ถูกต้อง เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ดังนั้น ในพอดแคสต์นี้เราจะไปดูกันอย่างละเอียดว่า แต่ละด้านของชีวิตชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคม 2568 จะมีอะไรเกิดขึ้น พร้อมทั้งแนะแนวทางในการแก้เคล็ด และวิธีเสริมดวง เพื่อให้คุณสามารถใช้พลังของดวงดาวในเดือนนี้ได้อย่างเต็มที่ครับ
เดือนตุลาคม 2568 ถือเป็นเดือนที่การงานของชาวราศีสิงห์ต้องใช้พลังใจและความมั่นคงในการตัดสินใจสูงมาก เพราะดวงดาวหลายดวงส่งผลกระทบโดยตรง ช่วงวันที่ 6-7 ตุลาคม พระจันทร์เต็มดวงในราศีเมษจะเปิดพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและการตัดสินใจแบบเฉียบพลัน บางท่านอาจได้จบงานหรือโปรเจกต์ที่ทำมายาวนาน และเริ่มเปิดทางไปสู่งานใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม ถือเป็นจังหวะที่คุณจะต้องเลือกว่าจะเดินหน้าต่อในเส้นทางเดิม หรือปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ที่คุณใฝ่ฝัน ต่อมาในช่วง 6-28 ตุลาคม ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ส่งผลให้ชาวราศีสิงห์มีความสามารถด้านการสื่อสาร การวิเคราะห์ และการเจรจามากขึ้น งานที่ต้องใช้การพูด การเขียน การเสนอความคิด หรือการแก้ไขปัญหาจะเด่นชัด แต่ก็ต้องระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาด ความเข้าใจไม่ตรงกัน หรือการใช้คำพูดที่อาจดูแข็งเกินไป ตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคมถึง 6 พฤศจิกายน ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งถือเป็นพลังบวกกับการงาน คุณจะได้รับการสนับสนุน ความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน บรรยากาศการทำงานสดใสขึ้น บางคนอาจมีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสใหม่ๆ มาให้ หรือได้รับคำชมที่ทำให้รู้สึกมีกำลังใจ แต่ก็ต้องไม่ประมาท เพราะตั้งแต่ 13 ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวมฤตยูเริ่มเดินตรง พลังนี้นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงกระทันหันไม่คาดคิด เช่น การเปลี่ยนทีมงาน เปลี่ยนโครงสร้างงาน หรือแม้กระทั่งย้ายตำแหน่งกระทันหัน สำหรับบางคนอาจรู้สึกเหมือนถูกท้าทายให้พิสูจน์ความสามารถ และในช่วง 25 ตุลาคมถึง 20 ธันวาคม ดาวเกตุถอยหลังเข้าสู่ราศีมีนทำให้ชาวราศีสิงห์ลังเลในเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่ตั้งไว้ อาจมีความไม่แน่ใจว่าจะไปต่อทางไหน หรือถูกดึงดูดโดยงานใหม่ที่ดูน่าสนใจ แต่ยังไม่แน่ใจว่าคุ้มค่าหรือไม่ จังหวะนี้จึงควรใช้สติและเหตุผลตัดสินใจ ไม่ควรรีบร้อน สรุปด้านการงาน เดือนตุลาคมนี้การงานของชาวราศีสิงห์เป็นช่วงที่เปลี่ยนเพื่อโต อาจมีความไม่มั่นคงในบางจังหวะ แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในความสามารถ และเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับใจจริง คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดี วิธีแก้เคล็ด ทำบุญโดยการถวายเทียนหรือหลอดไฟ เพื่อเสริมพลังแสงสว่างให้การงานไม่ติดขัด ไหว้พระอาทิตย์ตอนเช้า อธิษฐานขอพลังใจและความมั่นใจในการทำงาน วิธีเสริมดวง ใส่เสื้อผ้าสีแดงหรือส้มในวันประชุมสำคัญ เพื่อเสริมพลังแห่งความมั่นใจและอำนาจการตัดสินใจ พกหินทับทิม หรือเครื่องประดับสีทอง จะช่วยให้คุณมีพลังและเสน่ห์ในที่ทำงาน
เดือนตุลาคม 2568 ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มั่นคงพอสมควร แต่ไม่ขาดความท้าทาย คุณจะมีทั้งรายได้ที่ต่อเนื่องและรายจ่ายก้อนใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้การจัดสรรการเงินเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในเดือนนี้ รายได้หลักจากงานประจำและธุรกิจยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในช่วง 6-28 ตุลาคม เมื่อดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก รายได้เสริมจากการเจรจา การติดต่อสื่อสาร งานออนไลน์ หรือการเขียนเอกสารจะเด่นมาก คุณอาจได้เงินพิเศษจากโปรเจกต์พิเศษ หรือค่าตอบแทนที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน สำหรับผู้ที่ทำงานด้านการขาย การโฆษณา งานพูด งานสื่อ จะมีโอกาสสร้างรายได้ดีเป็นพิเศษ รายจ่าย การเงินเดือนนี้มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวและบ้านสูง เช่น การซ่อมแซม ปรับปรุง หรือซื้อของใช้ใหม่ ในช่วง 13 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ดาวศุกร์เข้ามามีบทบาท ทำให้คุณมีแนวโน้มใช้เงินไปกับความสุขส่วนตัว เช่น ซื้อของสวยงาม เสื้อผ้า เครื่องประดับ รวมถึงการดูแลตัวเอง ดาวมฤตยูที่เริ่มเดินตรงตั้งแต่ 13 ตุลาคมเป็นต้นไป อาจทำให้เกิดรายจ่ายกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ การซ่อมรถ หรือสถานการณ์ที่คุณไม่ทันตั้งตัว
โอกาสทางการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภเล็กๆ จากคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนสนิท หากลงทุนระยะสั้นต้องระมัดระวัง เพราะในช่วง 25 ตุลาคม ถึง 20 ธันวาคม ดาวเกตถอยหลังทำให้การลงทุนยังไม่ชัดเจน อาจถูกหลอก หรือเจอข้อมูลไม่ครบถ้วน ควรเลื่อนการตัดสินใจเรื่องใหญ่ไปก่อน สรุปด้านการเงิน เดือนนี้การเงินของคุณคือ มั่นคงแต่หมุนเวียนเร็ว รายได้ยังดีอยู่ แต่รายจ่ายมาก โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเพื่อครอบครัวและความสุขส่วนตัว จึงควรจัดสรรเงินสำรองเผื่อเหตุการณ์ไม่คาดคิด วิธีแก้เคล็ด ทำบุญโรงพยาบาล สนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์หรือยา เพื่อบรรเทาผลกระทบจากดาวมฤตยู สวดมนต์บทถวายพระอาทิตย์ในวันอาทิตย์ตอนเช้า เพื่อเสริมพลังใจและโชคลาภ วิธีเสริมดวง ใช้กระเป๋าสตางค์สีทองหรือสีแดง จะช่วยเสริมการดึงดูดทรัพย์ พกเหรียญที่ตรงกับปีนักษัตรของตัวเองติดกระเป๋าสตางค์ไว้เสมอ เพื่อช่วยเก็บเงินให้อยู่ เลขมงคลประจำเดือนนี้คือ 1 และ 9 ควรใช้ในการเลือกเบอร์โทร การจองคิว หรือหมายเลขต่างๆ
เดือนตุลาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ความรักของชาวราศีสิงห์เต็มไปด้วยพลังอารมณ์และความเข้มข้น ดวงดาวหลายดวงส่งผลให้ความรักมีทั้งช่วงเวลาที่หวานชื่น และความท้าทายที่ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกัน คนโสด ในช่วง 6-7 ตุลาคม พระจันทร์เต็มดวงในราศีเมษกระตุ้นให้คุณเปิดใจต่อความรักใหม่ๆ บางคนอาจได้เจอคนที่น่าสนใจจากการทำงานหรือการเดินทาง 6-28 ตุลาคม ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ทำให้คุณมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ผ่านการพูดคุย การสื่อสารออนไลน์ หรือการติดต่อเรื่องงาน ความสัมพันธ์เริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อน แล้วค่อยๆ พัฒนา 13 ตุลาคมถึง 6 พฤศจิกายน ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีตุลส่งพลังด้านเสน่ห์และความโรแมนติก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่มีเสน่ห์ มีฐานะหรือมีชื่อเสียงในสังคม คนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคู่รักสดใสขึ้น เพราะอิทธิพลของดาวศุกร์ที่ช่วยเพิ่มความเข้าอกเข้าใจและการใส่ใจซึ่งกันและกัน คุณและคู่มีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น การแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการเดินทางไปต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม ในช่วงพระจันทร์เต็มดวงต้นเดือน อารมณ์ของคุณทั้งคู่จะขึ้นลงง่าย จึงควรหลีกเลี่ยงการโต้เถียงโดยใช้อารมณ์ ความสัมพันธ์โดยรวม ดาวมฤตยูที่เดินตรงตั้งแต่ 13 ตุลาคม อาจนำความเปลี่ยนแปลงไม่คาดคิดมาสู่ความสัมพันธ์ เช่น การเปิดเผยเรื่องที่เคยปิดบัง หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะเดินหน้าต่อหรือจบความสัมพันธ์ 25 ตุลาคมถึง 20 ธันวาคม ดาวเกตถอยหลัง ส่งผลให้บางคู่ลังเลไม่มั่นใจในอนาคตของความรัก ควรใช้เวลาในการเรียนรู้และพูดคุยกันมากขึ้น สรุปด้านความรัก เดือนนี้ความรักของชาวสิงห์คือ ความเข้มข้นที่ต้องใช้สติ คนโสดมีโอกาสเจอความรักใหม่ที่น่าสนใจ ส่วนคนมีคู่ต้องใส่ใจการสื่อสาร และอย่าปล่อยให้อารมณ์ทำลายความสัมพันธ์ วิธีแก้เคล็ด จุดธูปหอมกลางแจ้งในคืนพระจันทร์เต็มดวง พร้อมอธิษฐานเรื่องความรักจะช่วยเปิดพลังบวกด้านความสัมพันธ์ ทำบุญด้วยน้ำดื่มหรืออาหารให้กับเด็กและสัตว์ จะช่วยเสริมเสน่ห์และเมตตา วิธีเสริมดวง จัดดอกกุหลาบสีแดงหรือดอกไม้หอมในบ้าน จะช่วยเสริมพลังโรแมนติกและความรักมั่นคง สำหรับคนโสด แนะนำให้เข้าร่วมกิจกรรมสังคมหรือกลุ่มงานที่เกี่ยวกับศิลปะและความบันเทิง โอกาสเจอคนที่ใช่อยู่ไม่ไกล
เดือนตุลาคมนี้สุขภาพของชาวราศีสิงห์ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะดวงดาวที่เคลื่อนตัวหลายดวง ส่งผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจโดยตรง สุขภาพกาย ในช่วง 6-28 ตุลาคม ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ทำให้คุณมีแนวโน้มเครียดง่าย ปวดหัว ไมเกรน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทและการหายใจ เช่น ภูมิแพ้ ไอ เจ็บคอ ช่วง 13 ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวมฤตยูเดินตรง ส่งผลให้อาจเกิดอุบัติเหตุเล็กๆ หรืออาการเจ็บป่วยกระทันหัน เช่น ท้องเสีย ไข้หวัด หรือการบาดเจ็บจากความไม่ระวัง ต้องใส่ใจโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและความดันโลหิต เนื่องจากพระอาทิตย์เป็นดาวประจำราศี และดาวนี้เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนเลือด สุขภาพใจ พระจันทร์เต็มดวงช่วง 6-7 ตุลาคม ส่งผลให้อารมณ์ขึ้นลงง่าย หลับไม่สนิท หรือฝันเยอะ จิตใจอาจว้าวุ่นและอ่อนไหวง่ายกว่าปกติ ดาวเกตุที่ถอยหลังตั้งแต่ 25 ตุลาคม ถึง 20 ธันวาคม ทำให้คุณรู้สึกลังเล วิตกกังวลกับอนาคต ซึ่งอาจนำไปสู่ความเครียดสะสม สรุปด้านสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้คือ ร่างกายอ่อนเพลีย จิตใจว้าวุ่ง หากไม่จัดการให้ดี อาจกระทบทั้งการงานและความสัมพันธ์ ควรเน้นการพักผ่อนที่เพียงพอ และหมั่นดูแลสุขภาพใจอย่างสม่ำเสมอ วิธีแก้เคล็ด ทำบุญด้วยการถวายยารักษาโรค หรือเวชภัณฑ์ให้โรงพยาบาล สวดมนต์ก่อนนอน โดยเฉพาะบทพาหูลหากา เพื่อป้องกันภัยและช่วยให้นอนหลับสงบ วิธีเสริมดวง ดื่มน้ำให้มาก แล้ววางน้ำเปล่าไว้ที่หัวเตียงก่อนนอน แล้วนำไปรดต้นไม้ในตอนเช้า เพื่อถ่ายพลังลบออกจากร่างกาย ปลูกต้นไม้สีเขียวเข้ม เช่น ว่านเศรษฐีเรือนใน ใส่ใบสัก หรือยางอินเดีย จะช่วยเสริมสุขภาพและลดความเครียด
พกเครื่องประดับที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ เช่น ทับทิมหรือหินสีแดง เพื่อเสริมพลังใจและป้องกันโรคภัย
เดือนตุลาคม 2568 ถือเป็นเดือนแห่งการปรับสมดุลชีวิตสำหรับชาวราศีสิงห์ แม้คุณจะเป็นคนที่มั่นใจ กล้าแสดงออกและชอบเป็นผู้นำ แต่ดวงดาวในเดือนนี้กำลังสอนให้คุณเรียนรู้ที่จะควบคุมพลัง และอารมณ์ให้สมดุล เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีทั้งโอกาสใหม่ๆ และบททดสอบที่ท้าทาย การงาน พระจันทร์เต็มดวงในวันที่ 6-7 ตุลาคม ส่งผลให้การงานของคุณอาจถึงจุดเปลี่ยน ต้องเลือกว่าจะเดินหน้าต่อในเส้นทางเดิม หรือเริ่มใหม่ ดาวพุธและดาวศุกร์ช่วยให้คุณมีพลังการสื่อสารและเสน่ห์ทำให้งานเดินหน้าอย่างดี แต่ดาวมฤตยูตั้งแต่ 13 ตุลาคมเป็นต้นไป อาจนำการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดเข้ามา ข้อคิด ใช้ความมั่นใจควบคู่กับความรอบคอบ จะทำให้คุณผ่านความท้าทายไปได้ การเงิน การเงินมั่นคง แต่มีรายจ่ายก้อนใหญ่ โดยเฉพาะเพื่อครอบครัวและความสุขส่วนตัว ดาวพุธช่วยเสริมรายได้เสริม แต่ดาวเกตุทำให้การลงทุนระยะสั้นยังไม่ชัดเจน ข้อคิด การวางแผนและมีเงินสำรอง คือสิ่งจำเป็นในเดือนนี้ ความรัก ความรักสดใส ในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะคนโสด มีโอกาสพบรักใหม่ จากการเข้าสังคม คนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น แต่ต้องระวังอารมณ์ช่วงพระจันทร์เต็มดวง ข้อคิด ความเข้าใจและการสื่อสาร คือหัวใจสำคัญในการรักษาความรัก สุขภาพ ดาวพุธและดาวมฤตยู ส่งผลให้คุณเสี่ยงต่อความเครียด อุบัติเหตุเล็กน้อย และโรคประจำตัวที่อาจกำเริบ ข้อคิด อย่าละเลยสุขภาพจิต ควรพักผ่อนให้พอ และหาเวลาผ่อนคลาย วิธีแก้เคล็ดรวม ทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่นถวายเทียนหรือหลอดไฟ เพื่อเปิดทางชีวิต ทำบุญด้วยยาและเวชภัณฑ์ เพื่อปัดเป่าโรคภัยและเหตุฉุกเฉิน สวดมนต์ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เพื่อปรับสมดุลใจ วิธีเสริมดวงรวม พกหินทับทิม หรือเครื่องประดับสีแดง หรือทอง เพื่อเสริมพลังพระอาทิตย์และบารมี เลขมงคลประจำเดือนนี้คือ 1 และ 9 ควรใช้ในหมายเลขสำคัญเพื่อดึงดูดพลังบวก สวมเสื้อผ้าสีแดงหรือส้มในวันสำคัญ จะช่วยเสริมความมั่นใจและความเป็นผู้นำ จัดดอกไม้สดในบ้าน เพื่อเสริมบรรยากาศความรักและพลังใจ สรุปภาพรวม เดือนตุลาคม 2568 สำหรับชาวราศีสิงห์ คือเดือนที่โอกาสมาพร้อมการทดสอบ หากคุณสามารถจัดสมดุลระหว่างความมั่นใจและความใจร้อน พร้อมทั้งใช้วิธีแก้เคล็ดและเสริมดวงตามที่กล่าวไว้ คุณจะเปลี่ยนพลังดวงดาวที่ผันผวน ให้กลายเป็นแรงส่งสำคัญที่ผลักดันคุณไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จได้
และนี่ก็คือดวงชะตาของราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคม 2568 เดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ และบททดสอบจากดวงดาว ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้การควบคุมพลังและอารมณ์ของตัวเอง อย่าลืมว่าจุดแข็งของชาวสิงห์คือ ความมั่นใจ ความกล้า และภาวะผู้นำ หากคุณใช้สิ่งเหล่านี้อย่างสมดุล พร้อมปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และเสริมด้วยการแก้เคล็ดและเสริมดวงตามแนวทางที่ได้กล่าวไว้ คุณจะสามารถเปลี่ยนพลังท้าทายของเดือนนี้ ให้กลายเป็นก้าวสำคัญของความสำเร็จในอนาคตได้ ฝากกด Subscribe ช่องโบราณท่านว่าไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจด้วยครับ